อ้าวมันบังหนู
คนจะปีเหรอ
ขยับไป
คนจะปี
สุดหล่องวงทอง
ไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้อ๋อ
ดูนางทำท่าดิดูดูดูทำท่า
แล้วหันหน้าออกมาทำไม
เข้าโป่งเลยค่ะ
โอ้
น่ารักมากหลบเข้าโป่ง
โอ้น้องน่าจะเห็นเนาะเนี่ย
เห็นไหมอ่ะ
ไม่น่าเห็น
อืม
แอบ
อืมชูตัว เป็น
เล่นอยู่อุ้ยขยับไปถ่ายตรงนั้นได้ไหม
พายโจ๊กใช่ไหม
ใช่ค่ะ อือหือ
โอ้ยเขาสะบัดอันนั้น
ใช่
อยู่มุมนู้นสวยเลยแซม
ข้างล่างเหรอ
อืม
เดี๋ยวมันก็เดินมา
อืม มันไปขึ้นนะ
อืมอืม
ด้านในโอสูงมากเลย
อืมอืม
อืม
ตูดสายดักแด้
นอนเหรอครับอย่างเงี้ย
อืม จะนอนแล้ว
เดี๋ยว
อืม
อืมบอก
กินโอ้พี่ก็บอกกินน้ำหมดถัง ง่วงแล้ว
อืม
ปะแป้งก่อนปะแป้งก่อนนอน
ปะแป้งเลย ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่องวงทองค่ะ
งวงทอง ว้าว ว้าวสวยมากเลย ตัวเองถ่ายวิดีโออยู่ป่ะ
ค่ะ
ขอขอขอโทษ
ไปได้ค่ะ ไปได้นะ
ครับครับผม
ไปได้ค่ะ ไปได้ พี่ดาไปเลย
มีแผลไหม
อย่าเพิ่งถามเลย โอเคค่ะ พี่จะวิ่ง
นกอยู่มันมาพอดี เดินมันเฉยเลย
หลับก่อนก็ได้พ่อ
อันนี้พอแล้วมั้ง
ครับ
ไปเราไป ลงแล้วไป
ไปแล้ว